แปลกดีครับเป็นข้าวอุ่นเดี๋ยวผมกินนี่กันนะคุณจะลอง test เน็ตหรือเปล่า เน็ตที่เลสอ่ะหรือว่าจะรอ เอาข้าวอุ่น นี่ครับเป็นข้าวอุ่นแบบ
กินกันไหนอ่ะ
กินเนี่ยกินนี่กินนี่
ใส่ข้าวซอยอีก
ใส่นิดเดียวใส่นิดเดียว อ่ะพอแล้วพอแล้ว ข้าวอุ่น
เอาใจให้มันกินข้าวซอยไต้
อันนี้เป็นข้าวอุ่นเนาะ แล้วใส่มีไก่ไหม ใส่ไก่
ใส่เนื้อไก่
ใส่เนื้อไก่ด้วย พอแล้วพอแล้วพอแล้วมาชิมดูเฉยพอ
ก็ค่ะ
ลองดูครับข้าวอุ่นแบบ แท้ๆครับของที่นี่ จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้
ของหวานอ่ะ
ผงชูรสไม่เอาไม่เอาผงชูรสไม่เอา โอเค ขอบคุณครับ ลองชิมดูครับ เอาข้าวซอย ข้าวซอยทอดไหมไม่มี ข้าวซอยทอด ครับชิมดูครับ ข้าวอุ่นนะครับข้าวอุ่น มาแล้วครับ สุดยอดแล้วก็มีข้าวซอยทอดให้ด้วย ข้าวอุ่นไทยใหญ่แท้ๆครับ เขากินกันเช้าๆโอ้โหแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ดูดิมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เท่าไหร่ก็ว่ากันอ๋อมีอ๋อขอบคุณครับ
อ๋อผักส้มค่ะ
ผักส้ม <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชิมนะครับ เขามีหอมอย่างนี้นะใครอยากใส่หอมด้วยก็ได้ นะใส่สักนิดนึงนะครับจะได้ ครบเขา ชิมดูครับ อร่อยพี่อร่อย สุดยอดเลยเป็นอาหารที่ผมชอบ อร่อยครับ มันคล้ายๆมายองเนส กินสะใจผมมากครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไป ใช่นะ เริ่ม ต่อไปนี้นะข้าวอุ่นเนี่ย ถือว่าเป็น ขึ้นบัญชีของอร่อยของผมได้เลยครับ กินร้อนๆนะนี่ผมยังไม่กินครบสูตรนะ แล้วครบสูตรใส่นี่เขาเรียกว่าผักส้มนะครับลองครับ ลองใส่ผักส้มไปหน่อยครับ
ยาที่บาลู
แล้วนี่ก็เป็นข้าวซอยทอดนะครับเขามีให้ด้วย แต่ร้านนี้ก็ไม่ได้ทอดเองมั้งถ้าเย็นก็คงจะไม่อร่อยเท่าไหร่ หนักแล้ว ข้าวซอยทอดมันเย็นหน่อยไม่อร่อย แต่เนี่ยโอเค ทางร้านที่ผมกินนะเขาจะเอามาตักใส่เลยครับ อร่อย มาจากไทย ก็ได้ อร่อยนะ อร่อย ตัวเล็กตัวเล็ก
มันจะอะไร good เราจะอะไร good
ด้วย
good เราจะอะไร
กูด
good เราอะไร good
อายุเท่าไหร่แล้วนี่กี่ขวบแล้ว5 ขวบ3 ขวบ
2 ขวบไป
2 ขวบไป บ้านอยู่นี่เนาะ
เฮ้ย นี่ตามมาแล้ว
แต่แป๊บเดียวเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลากินต้องรีบกิน อย่าปล่อยให้เนิ่นนานนานมันกินยากแล้วเนี่ยไม่มีช้อนด้วย ช้อนมีที่โต๊ะ ช้อน มันจะระบาด2 ขวบปลาย หนักแน่
ได้ก็หน่อย ภาษาเนี่ย ဟိုတော့ဗျာရာဖြစ်တိတ်မထမ်းနဲ့ဟင်းအလွတ်ပဲလှုပ်ပဲဟင်းတောက်ချလို့လေ မလုံးနဲ့မမရာဖြစ်မထမ်းနဲ့ဟင်းအလွတ် အာယူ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  ချင်းစကား
อร่อย
ချင်းစကားချင်းစကားလာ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 
ไม่มีอะไรมากครับผมนะ ถ้ากินแล้วมันหมดแล้วอร่อยก็กินกันหมดก็ของที่ไม่อร่อยก็จะกินไม่ทั้งหมดนี่อร่อยครับ ขอบคุณครับเที่ยวใส่ใจครับไปชิมอย่างอื่นต่อ หมดเนี่ยเห็นไหม คำสุดท้าย ก็ไปกินเดี๋ยวอร่อยนะ